Xin chào สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LightYearVlog กับบัสนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดยาวเนาะ 28 กรกฎาคม แล้วก็วันนี้ก็ 29 มันก็จะหยุด 28 29 30 1 หรือบางคนอาจจะ 2 ไปด้วยอย่างเงี้ยครับ เป็นวันหยุดยาวแบบนี้เนี่ยบัสก็กลับมาที่บ้านสระบุรีเนาะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะตั้งชื่อคลิปว่าบ้านสวนสระบุรี 4 นะครับ รวมถึงบัสได้ gadget มาใหม่ตัวหนึ่งคือตัวนี้ นี่เลย Insta360 GO3 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกล้องของ Instagram ตัวใหม่ล่าสุด แต่ว่าบัตจะบอกว่าตัวนี้จริงๆบัตได้มาเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะ แล้วก็เป็น 500 เครื่องแรกที่ได้มาด้วยเพราะว่าบัต pre-order มาเนาะ พอได้มาปุ๊บก็คือเก็บใส่สต็อกแล้วก็ไม่ได้ใช้งาน แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไปเดินที่สะพานเหล็กแล้วก็ได้ popmart มานะครับ ได้ Skullpanda มา ก็เลยทำคลิปเปิดกล่อง Skullpanda ก่อนนะครับ หลังจากนั้นมาก็มี ไปฟุกุโอกะต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไอเนี้ยก็เลยอยู่ในสต็อกเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสกลับบ้านแล้วก็ได้เอาเจ้าตัว Insta360 GO3 เนี่ยมาใช้งานนะครับ เดี๋ยววันนี้ตัวฟีเจอร์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แอปพลิเคชันที่ใช้กับเครื่องนี้เป็นยังไง รวมถึงภาพที่ถ่ายออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวบาจะรีวิวแบบละเอียด แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า อยากรู้คุณสมบัติแบบ ละเอียดมากๆ การใช้งานอะไรอย่างเงี้ย จริงๆในยูทูบเบอร์หลายคนเขาก็ทำกันแล้วเนาะ แต่ว่ายังไม่เคยมีใครพูดถึงข้อเสียของตัวนี้ใช่ไหม รวมถึงความยากของมันอะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวนี้แบบละเอียดนะครับ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย บัสนั่งอยู่ที่ เขาเรียกอะไรอะ ริมสระน้ำซึ่งตรงนี้เป็นละแวกบ้านของบ้านสวนสระบุรีของบัสเองนะครับ ซึ่งบัสเคยถ่ายให้ดูแล้วใน episode 2 episode 3นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการปล่อยปลาก่อนละกัน นี่ปลาอะไรพ่อ
ปลาสวาย
เห็นไหมอันนี้ปลาสวายนี่ต้องเข้ามาดูใกล้ๆ
ปล่อยเลย
อ่ะพ่อปล่อยเลยฮะ
ก็มาร่วมบุญปล่อยปลากันในวันออกพรรษาและวันอาสาฬหบูชา
เดี๋ยวมันวันเข้าพรรษายัง
เข้าพรรษา
ใช่อาสาแล้วก็เข้าพรรษาไง
ทำบุญปล่อยปลา อันนี้ปลาอะไรนะพ่อ
อันนี้ปลาสวาย
ปลาสวาย
แล้วอันนี้ ปลาแรด
ปลาสวาย ปลาแรด
เยอะเลยอ่ะ
ปลาแรดปลาแรด
จริงๆปลาพวกนี้มันอยู่รวมกันได้เนาะพ่อระวังลื่นนะฮะ ป้าจะบอกว่าตอนนี้อากาศดีมาก อันนี้คุณ <laughs> มารวยเห็นปะตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมฮะ หลังจากที่ถ่ายลงใน episode ที่ 3 ที่ผ่านมาเนอะน้องมารวยตอนนี้ตัวใหญ่แล้วนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นปลานิล
เราอะตั้งใจปล่อยปลาเพื่อให้มันแบบ ขยายพันธุ์ให้มีปลาในบ่อเยอะๆ เราจะได้แบบว่าจับมากินตกมากินได้เนาะ แต่ว่าดูท่าทางมารวยกำลังเล็งเนี่ยจะลงไปคาบแน่ๆเลยอะ เธอคาบมันไม่ทันหรอกมันเร็วมาก อันนี้ปลานิลนะพ่อนะ
ปลานิล
ปลานิล จริงๆเมื่อก่อนบัสสับสนนะระหว่างปลานิลกับปลาทับทิมอ่ะ แต่พอปลามันตัวใหญ่ขึ้นใช่ใช่ถ้ามันตัวใหญ่ขึ้นมันจะแยกง่ายครับคือปลาทับทิมมันจะออกสีส้มๆแดงๆชมพู
ทับทิมมีสีอยู่แล้ว อันนี้ปลาแรด อันนี้ปลาแรด
อันนี้ปลาแรดเหรอ
ปลาแรด
นั่นน่ะสีมันก็ออกชมพูชมพูทับทิมป่ะพ่อ
น่าจะเป็นปลาทับทิม
อ่ะดูอันนี้ต้องเนี่ย close up นิดนึง
มีสีสันด้วยตัวนี้
นี่อันนี้ปลาทับทิม นี่นะจับมากินแล้วก็ต้องปล่อยขยายพันธุ์ปลาด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวปลาหมดนะฮะ
ทับทิมมีสีสัน
เดี๋ยวจะพาเดินทัวร์ บ้านสวนสระบุรีกันอีกรอบนึงแหละเพราะว่ามันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนับตั้งแต่ episode 3เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะครับรวมถึง วันนี้จะใช้กล้อง Insta GO 3 ด้วยมาไถฉันทำไมเนี่ย ก็เดี๋ยวจะบอก จุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของมันเพราะว่าสำหรับบาส Insta GO 3 ใช้ยากนะ หลายๆคนก็อาจจะบอกว่ามันเป็น action camera ที่มันเป็นแบบ tiny เป็น portable แล้วก็แบบสะดวกสบายมากในการใช้งานนะครับแต่ว่า สำหรับคนที่แบบ low เทคโนโลยีแบบบาสหรือว่าไม่ได้เก่งเรื่องเทคโนโลยีแบบบาสเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ติดขัดนิดหน่อยเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปติดตามกันต่อเลยครับ แบบที่บัสบอกครับเดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูนะครับก็หน้ากล่องเป็นแบบนี้เนาะ Insta360 GO 3 เนาะแล้วก็พอเปิดเข้ามาคือต้องบอกว่าบัสอะเปิดลองเล่นดูบ้างแล้วนะครับเนี่ยพอเปิดเข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะมีตัวนี้นะครับซึ่งมันเป็นตัวที่ติดกับแม่เหล็กแบบนี้เนาะแล้วก็มีเลนส์แบบนี้แล้วเขาก็จะมีแบบแถบสีแดงที่แปะไว้แบบนี้นะครับแล้วก็มีพลาสติกแปะเลนส์แบบนี้ก็แกะออกเวลาจะใช้ก็แกะออกปกติเลยครับพอแกะออกเสร็จปุ๊บเปิดมาข้างในกล่องเนาะก็จะมีตัวนี้ซึ่งเป็น คู่มือการใช้ตัวนี้คือคู่มือการใช้นะแล้วก็ใบ warranty อะไรต่างๆนานาเนาะอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยอยู่ในกล่องนี้นะครับรวมถึงสายชาร์จ Type C นะแต่ว่าเขาไม่ได้ให้หัวที่เป็นอะแดปเตอร์มานะครับก็คือให้มาแบบนี้ นี่เขาจะให้มาแบบนี้เป็นสายชาร์จที่เป็น Type C นะครับฝั่งหนึ่งเป็น Type C ฝั่งหนึ่งเป็น USB เห็นปะ อันนี้บัสได้ลองแกะมาใช้แล้วนะชาร์จเร็วไม่เร็วอยู่ที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับเสร็จแล้วข้างในกล่องเนาะ ข้างในกล่อง3ชิ้นใหญ่ๆด้วยกันก็จะมีตัวเครื่องนะครับอันนี้คือตัวเครื่องแหละเห็นปะ ตัวเครื่องหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้สำหรับที่เราใช้ตัว นี้แปะติดเข้าไปได้เลยมันจะเป็นแม่เหล็กครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะเอาตัวนี้ติดเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟสถานะที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยก็คือว่าติดแล้ว เห็นไหมอันนี้คือตัวเครื่องนะ แล้วก็ด้านหลังอันนี้บัดเปิดให้ดูแล้วนะเห็นไหมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เราก็แกะแผ่นพลาสติกนี้ออก อย่างนี้นะครับ แกะแผ่นพลาสติกนี้ออกเห็นปะ คือตัวเนี้ยสามารถที่จะ flip จอได้นะครับ แบบนี้เนี่ยเราเปิดขึ้นมาแล้วก็ flip แบบนี้นี่ เห็นไหม แล้วฟังก์ชันการใช้งานมันค่อนข้างง่ายครับ ก็คือว่า ตัวนี้สามารถปัดขึ้นหรือปัดลงได้แบบนี้ครับเนี่ยปัดลงก็จะเป็นเรื่องของการปรับแสงสว่าง เรื่องของการปรับฟังก์ชันต่างๆนะครับ เราก็จะมีปรับปัดด้านซ้ายแบบนี้ก็คือเลือกโหมดว่าเป็น manual หรือเป็น auto ในการถ่ายภาพนะครับ ปัดมาด้านนี้นะครับ มันก็จะเป็นภาพที่เราแบบถ่ายไว้นะครับเนี่ยแล้วเราก็เลื่อนดูได้ เห็นปะเราก็สามารถเลื่อนดูได้เลย แบบนี้ครับ เนาะแล้วก็ด้านล่างก็ปัดขึ้นมาได้ครับ ก็เป็นการเลือกว่าเราจะเอาความละเอียดแบบไหนนะครับ เลือกกันสั่นว่า stability เท่าไหร่เป็น low medium high หรือเลือกขนาดของวิดีโอที่เราจะถ่ายนะครับ ว่าจะเป็น 16:9 9:16 ก็ได้นะเนี่ยพวกนี้เลื่อนได้นะครับแล้วก็ ความละเอียดนะครับว่ากี่เมกะพิกเซลเนาะแล้วก็ frame per rate นะครับ จากการลองใช้งานอ่ะคือมันใช้งานง่าย แต่ประเด็นคือว่าเวลาที่มัน connect อ่ะปัญหาของมันคือการ connect ที่ค่อนข้างยากนะครับ คือเวลาที่จะ preview รูปภาพนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเป็นกล้องดิจิตอลทั่วไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูจากในตัวเครื่องได้เลยนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีการ connect กับโทรศัพท์มือถือของเราแล้วเนี่ยก็คือว่ามันจะไม่สามารถที่จะ preview ในนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของปุ่มใช้งานครับ ปุ่มด้านบนเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยก็คือใช้กดบันทึกนะครับ ซึ่งก็ บันทึกเป็นรูปภาพก็ได้ หรือบันทึกเป็นวิดีโอก็ได้ หรือจะเป็น รูปภาพที่มีการเคลื่อนไหวก็ได้นะครับ สำหรับปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับปุ่มด้านล่างเนี่ยที่เป็นรูปตัว Q เนี่ยก็จะหมายถึง Quick Guide นะครับ ซึ่งมันก็จะบอกวิธีการใช้งานแบบอย่างย่อมากๆอ่ะซึ่งจริงๆเราสามารถอ่านได้จาก manual นะครับ ส่วนปุ่มด้านบนก็คือปุ่มเปิดปิดนั่นเองครับ เวลาเปิดก็กดครั้งเดียวนะครับ เวลาปิดก็กดค้างไว้นะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้สามารถที่จะแยกออกมาได้นะครับ เขากดด้านข้างตัวนี้นะครับ กดมาปุ๊บ เห็นไหมแล้วสามารถที่จะ ตัวนี้สามารถแยกออกมาได้แบบนี้ครับ แบบนี้ พอแยกออกมาปุ๊บไอตัวนี้เราก็สามารถที่จะติดกับอ c เซสซอรี่ที่เขาให้มานะครับก็อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นคลิปหนีบเห็นไหมลักษณะมันเป็นคลิปหนีบ ซึ่งสามารถหนีบกับกระจกได้นะครับเนี่ยแล้วก็ติดแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ เห็นปะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ดึงออกมา วิธีการดึงก็คือว่าเราต้องมา ดึงจากตัวเลนส์เนี่ยครับ ซึ่ง ส่วนตัวบัตคิดว่ามันเสี่ยงมากอะกับการที่ดึงออกมาแล้วมันจะกระทบกับเลนส์นะครับ ตัวนี้นะ อันนี้คือข้อเสียข้อแรกนะครับ ข้อเสียข้อที่ 2 ของมันก็คือว่าเวลาที่มันมีการ pairing หรือมีการ connect กับโทรศัพท์มือถือเนาะเวลาที่เราถ่ายภาพอะครับถ้ากล้องดิจิตอลธรรมดาก็คือแบบที่บัสบอกว่ามัน สามารถดูได้จากตัวกล้องเลย แต่ว่าเจ้าตัวนี้ใช้แอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ซึ่งมันก็จะคือแอป Insta360 เดี๋ยวบัสจะ insert รูปให้ดูเนาะซึ่งแอปเนี้ยเวลาที่เจ้ากล้องตัวเนี้ย Pairing กับแอปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถ preview รูปภาพได้จากตัวกล้องเองนะครับเราต้องมาดูในแอปนี้เท่านั้นนะครับซึ่งแอปเนี้ยเวลา pairing ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้เก่งเรื่องเทคโนโลยีแบบบานเนี่ยตอนแรกว่าใช้เวลาในการศึกษานานมากอะเวลาเปิดเนาะเปิดทั้ง Wi-Fi นะครับหา user ของตัวเครื่องรวมถึงใส่ password นะครับแล้วก็ต้องเปิดบลูทูธด้วยคือเปิด 2 อย่างควบคู่กันไปเลยซึ่งไอตัวเนี้ยนอกจากว่าจะเปลืองแบตที่ตัวเครื่องแล้วเนี่ยยังเปลืองแบตของโทรศัพท์มือถือเราด้วยนะครับอันนี้คือข้อเสียข้อที่ 2 ที่บัสเจอนะครับ การใช้งานเนี่ยใช้งานง่ายครับเวลาที่เราถ่ายเนี่ยเวลาที่เราจะเซลฟี่เนี่ยเราก็แค่ใช้แบบนี้ครับ เนี่ยมันก็จะมีกล้องที่แบบว่า flip ให้เราเห็นเนาะแล้วมุมกว้างมากแต่ว่าเรื่องของความละเอียดของภาพเนี่ยก็คือ ยังไม่สามารถสู้กล้องดิจิตอลที่มันเป็นแบบกล้องทั่วไปหรือกล้องโปรได้นะครับเรื่องของความละเอียดเนี่ยบัสได้ทดลองใช้แล้วยังไงบัสก็ยังชอบตัวSony ZV-E1 อยู่ดีนะครับ นี่นะครับบัตรทดลองต่อเข้ากับเจ้าตัว ขาที่ใช้สำหรับเซลฟี่แบบนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบถ่าย vlog นะครับหรือว่าชอบถ่ายแบบถ่ายรูปคือพกไปไหนมาไหนก็คือสามารถถ่ายได้ด้วยตัวเองแบบนี้ครับคือจะบอกว่าใช้งานง่ายนะครับแล้วก็เนี่ยอันเนี้ย ขาเนี่ยซื้อแยกต่างหากนะที่บาซื้อมาก็คือ990 บาทเนาะแต่มันอยู่ที่โปรโมชั่นแต่ละช่วงของแต่ละคนด้วยนะครับซึ่งขาเนี่ยมันสามารถยืดได้ไกลมากเลยนะมันก็มีขนาดให้เลือกแหละตั้งแต่1เมตร20นะครับรวมถึง2เมตร40 3เมตรอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราสามารถที่จะดึงออกมาเนาะ accessory ที่เขามีให้มาในกล่องเนี่ยบัสจะบอกว่ามัน useful มากๆเลยนะก็คือตัวนี้ครับตัวนี้สงสัยใช่ไหมมันคืออะไรมันสามารถปรับแบบนี้ครับแล้วก็สวมเข้าไปเลยเดี๋ยวบัสจะใส่ให้ดูนะ นี่นะครับมันสามารถสวมเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาเจ้ากล้องตัวนี้ติดเข้าไปแบบนี้ได้เลยจะติดบนติดล่างก็ได้ติดแบบนี้เห็นไหม แล้วเราก็ปรับสายให้กระชับแบบนี้นะครับก็คือว่าเวลาที่เราเดินตลาดหรือเดินเที่ยวต่างๆนานาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินแบบนี้ได้เลยแค่กดเปิดเท่านั้นเองกดเปิดปุ๊บเห็นไหมกดเปิดนะครับนี่แล้วมันก็จะไปขึ้นเป็นไฟสีแดงกระพริบแล้วเราก็สามารถที่จะเดินตลาดเดินไปนู่นไปนี่ได้เลยแบบนี้นะครับ กล้องมันก็จะบันทึกไปได้เลยซึ่งกล้องตัวนี้บัตรทดลองใช้แล้วนะครับสามารถบันทึกต่อเนื่องได้ถึง45นาทีเลยทีเดียว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับแบตที่เราชาร์จไปด้วยนะครั้งแรกเลยบัตรแนะนำให้ชาร์จ4ชั่วโมงก่อนนะครับส่วนครั้งต่อๆไปเนี่ยถ้าเกิดว่าแบตหมดเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็คือชาร์จ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับการชาร์จ1ครั้งเนี่ยบัตรทดลองใช้แล้วนะครับสามารถใช้ได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีผลกับการถ่ายในเวลากลางคืนด้วยนะเพราะว่ามันเหมือนกับมันมีโหมดในการชดเชยแสงนะครับหรือว่า ISO ซึ่งมันจะมีแบบ มีให้เลือกต่างๆ มากมายเลยซึ่งบาสไม่ได้ professional นะเพราะฉะนั้นบาสก็จะเลือกตั้งเป็น auto นะครับคือมันสามารถที่จะถ่ายรูปกลางคืนเนี่ยได้เหมือนกับตาเรามองเห็นเลยนะมีการชดเชยแสงได้สวยงามนะครับมันเหมาะกับสายลุยอ่ะสาย adventure เพราะว่าเนี่ยใส่อย่างเงี้ยแล้วก็สามารถเดินไปได้เลยอ๋อแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เล่นกล้ามมีหน้าอก หรือสำหรับผู้หญิงที่มีหน้าอกเนาะ การที่เราวางอย่างเงี้ยนะเวลาที่มีหน้าอกใช่ไหมกล้องมันก็จะเชิดขึ้นแบบนี้ มุมกล้องมันก็จะเชิดขึ้นนะครับเขาคิดมาให้เสร็จแล้วทุกคนเขามี accessory เสริมอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับ นี่เลยเห็นปะซึ่งไอตัวเนี้ยมันสามารถแปะกับแผ่นได้ก่อนนะครับ แบบนี้ ชึบ เห็นปะพอแปะกับแผ่นแบบนี้ปุ๊บแทนที่กล้องมันจะเงยขึ้นอ่ะกล้องมันก็จะอยู่ในแนวระนาบแล้วครับ เห็นปะกล้องมันก็จะอยู่ในแนวระนาบแล้วนะครับมันก็จะไม่ทำให้เราแบบถ่ายนกถ่ายท้องฟ้า แต่ว่าให้มุมที่ตรงเท่ากับสายตาของเรานะครับ แตงโมปั่น3ฮะ ครับบรอกโคลี หวานก็มี สลิม1ครับทิมกรอบ1มีเต้าส่วนไหมพี่ เต้าส่วน1คลองแคลง1มี ไม่ชอบเลียจังเลยเนี่ยฮะคุณมาริชอบเลียจังเลย ดูนี่
ตัวเล็กก็มีนะคะ กุ้ง สุกด้วยไหมนี่คือกุ้ง ตัวใหญ่ไหมคะ วันนี้เราจะกินกุ้งเผา วันนี้เรามา ฉลองวันเกิดให้กับบาสและบิวซึ่งเกิดในเดือนกรกฎา กับข้าวอย่างแรกของเราในวันนี้โดยฝีมือ
ใช่วันนี้กับข้าวเยอะมาก
ของต๊อกอันแรกคือปลาหมึกผัดพริกเผา
ปลาหมึกผัดพริกเผานี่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 โอ้ยจานหนักมากอ่ะ
เห็นไหมคะปลาหมึกผัดพริกเผา
คือมันเป็นแบบ มันมีปลาหมึกแล้วก็มีอันนี้หัวหอมเนาะ
หัวหอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศนิดหน่อยใบโหระพานิดนึงอันนี้คือเจียนผักหน่อไม้
โอ้ยน่ากินมากอ่ะใช่
กระป๋องเห็ดหอมแล้วก็บรอกโคลี
แม่ทำไมเขาเรียกเจียนผักอ่ะ
ซึ่งเป็นอาหาร ก็เจียน
เจียนคืออะไร
มันเป็นอาหารเหลาอะอาหารเหลา
เจียนแบบไฟแดงงี้หรอหรือว่าน้ำแดง
แบบใส่น้ำแดง
น้ำแดงอ๋อน้ำแดงโอ้อันนี้ตรงหน้าเลยแม่กุ้งเผา
อันนี้คือกุ้งเผาแม่นั่งปิ้งเองเลยนะ
กิโลเนี่ย
ไม่จะบอกว่าตัวใหญ่มากอ่ะเนี่ยดูดิ
ตัวใหญ่
กุ้งเผาตัวใหญ่มากมา กุ้งเผาตัวใหญ่มาก
และต่อมาคือของโปรดของบ้านเลยคือยำแมงกะพรุน
ยำแมงกะพรุน อ่ะ
แล้วก็ต่อด้วยข้าวผัดสับปะรด ฝีมือต๊อกอีกเช่นเคย ต่อด้วยซุป สับปะรด
อันนี้ก็เลย
หมูบดหมูบะชอ
หืม
จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนั่น
ยำแมงกะพรุนแซ่บมาก โอ้ยแล้วแมงกะพรุนคือแบบว่ากรอบเด้งเลิศ
และของที่ลืมไม่ได้คือ เบียร์ของพ่อ
ทำให้อาหารอร่อย
เจริญอาหารน้ำจิ้มแซ่บมาก
โอ้ยยำแมงกะพรุนอร่อยอ่ะยำแมงกะพรุนอร่อยมากอ่ะเราชิมน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาเลย เป็นไงรสชาติ
มันออกหวานหวานดีนะแม่
โอเค
แม่ชิมผัดข้าวผัดสับปะรดหน่อยสิ
แม่ชิมข้าวผัดสับปะรด
กินได้เลย
ดูท่าทาง่จะอร่อย
แซ บ
กากหมูเจียวเองเลยนะ
เป็นไงมั่ง
อร่อย
ดีปะ
อร่อยโรยหน้าด้วยหมูหยองนิดนึงผัดกุ้ง
ใช่แล้วมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะแล้วกุ้งเด้งมาก
น้องบิวเอาเลยน้องบิวตามสบายชิมเลย
กินแล้วนะ ไปกินกันฮะ
<laughs> มากินกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยนอกจากบัสจะได้อ c เซสซอรี่ใหม่แล้วก็มาลองใช้ให้ทุกคนดูแล้วนะครับก็ยังพาเดินดูบ้านสวนด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าบัสจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนไปรีวิวไปชิมไปกินอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย